หนังสือพ่อรวยสอนลูกสอง เงินสี่ด้าน เป็นหนังสือที่สำคัญมากเล่มหนึ่ง ซึ่งได้กล่าวถึงการค้นหาเส้นทางของตัวเอง เพราะคนส่วนใหญ่ไม่มีทางเลือกมากนัก พวกเขาถูกสอนให้เชื่อว่าต้องตั้งใจเรียนเพื่อหางานดีๆทำ โรงเรียนเป็นเพียงแค่สถานที่ฝึกงานของคนในด้าน E หรือ S แต่ไม่ใช่สถานศึกษาที่สอนให้คนเราค้นพบเส้นทางของตัวเอง ผมเคยได้ยินเรื่องราวของคนบางคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรตั้งแต่ยังเด็ก พวกเขาเติบโตขึ้น เพราะว่าตัวเองเหมาะกับการเป็นแพทย์ นักกฎหมาย นักดนตรี นักกอล์ฟ หรือนักแสดง คุณเองก็คงเคยได้ยินเรื่องราวของเด็กที่มีพรสวรรค์พิเศษที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่ก็นั่นแหละ ทั้งหมดนั้นมันก็แค่การค้นพบอาชีพที่ชอบ แต่ไม่ใช่การค้นพบเส้นทางของชีวิต